สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเรียนเรื่อง จำนวนนะคะจำนวนเลขตั้งแต่0ถึง19และก็การนับทีละ2นะคะ เด็กๆทบทวนก่อนนะคะ13 9 10 4 8 11 1ถ้าเกิดเรามาเรียงเลขน้อยไปหาเลขค่ามากนะคะเราก็ต้องจัดเป็น1 4 8 9 10 11 13นะคะจากเลขค่าน้อยไปหาเลขค่ามาก ตรงนี้นะคะ12 17 16 19 15 18เลขที่มีค่าน้อยที่สุดตรงนี้ก็คือ12เลขที่มีค่ามากที่สุดตรงนี้ก็คือ19ค่ะเด็กๆก็จะเรียงเป็น12 15 16 17 18 19นะคะเป็นการเรียงเลขตามลำดับค่ะต่อไป ครูยาจะพูดถึงจำนวน คู่ค่ะเด็กๆจำนวนคู่ นับทีละ2นะคะ เด็กๆดูนะคะนับทีละ2ทีละ2ครูยาวางอุปกรณ์ของให้เด็กๆดูนะคะ2อันนี้นะคะดูก่อนนะคะ1 2ครูยามาประกบด้วยกันก็เป็นนับทีละ2ดูนะคะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20นะคะได้จำนวนทั้งหมด20เด็กๆดูค่ะถ้าเกิดครูยานับ ดูนะ2เดี๋ยวก่อนค่ะ2 4 6 8 10ได้10ใช่ไหมคะ ได้10ก็มีเท่า ได้10ก็คือ10มี1กับ0 2 4 6นับได้6มีค่าเท่ากับจำนวน6ค่ะ2 4นับได้4มีค่าเท่ากับ4ค่ะเด็กๆต่อไป เหลือ 2มีค่าเท่ากับ 2เด็กๆคะเมื่อกี้คือนับทีละ2ครูยายกตัวอย่างการนับไม้ตะเกียบของครูยาค่ะทีละ2ว่าได้จำนวนเท่าไหร่นะ2นี้ ไม้ตะเกียบคู่หนึ่งมันต้องมี2ใช่ไหมคะเด็กๆ2 4 6 8 10นะคะ ทั้งหมดนะคะมีเท่ากับ10นะคะ10เป็นเลข2หลักมี1กับ0ค่ะไม้ตะเกียบอ้าว เด็กๆหยิบมา1คู่มีเท่าไหร่คะ2ถ้าเกิดเด็กๆหยิบมา3คู่ อ้าว3คู่แล้วนับทีละ2 2 4เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆเป็น6ค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆนับทีละ2ส่วนงานของเด็กๆวันนี้นะคะในหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์ ดูนะคะช้าๆไม่ต้องรีบค่ะ อ้าว หนังสือเล่มนี้นะคะ เด็กๆเตรียมขึ้นมาเลยค่ะพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ ครั้งแรก หน้าที่20นะคะเริ่มที่หน้าที่20เด็กๆดูนะคะ เขียนเลขตัวที่หายไป0ถึง19ค่ะเด็กๆจำนวนที่หายไปเติมตัวเลขให้สมบูรณ์ นับทีละ2นะคะและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนค่ะของที่เป็นคู่เห็นไหมคะมีไม้ตะเกียบมีรองเท้ามีช้อนส้อมมีถุงมือ อีกหน้าหนึ่งนะคะเป็น ชุดของกระถางต้นไม้นะคะดอกไม้ แปรงสีฟันรองเท้าน่องไก่นะคะนับทีละ2เขียนตัวเลขแสดงจำนวนค่ะการบ้านเด็กหน้าที่20 21และก็22 3หน้านะคะครูยาฝากเด็กๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ